จีนเราต้องหยุดเรื่องนี้เอ่อจีน จีนไปไหนอะ
รอดแล้วรอดแล้วข้าจะบินบินไปเป็นอิสระแล้วไม่ต้องสนอะไรอีกแล้วถ้าอยากลองอย่ามัวแต่มองข้ารอดแล้ว
รอดเหรอนี่มันโอ้อะไรเนี่ย
โอ้ Food Trucker พวกนายทำลายเทศกาลนี้ฉันจะเลิกติดตามพวกนายในไวสตรอแกรม
ใช่นี่เป็นความผิดพวกนายนะ
ความผิดเราเหรอความผิดเราเนี่ยนะไม่ใช่ความผิดเราสักหน่อยนึงอะ
ตองพูดถูก
งั้นเหรอ
ใช่ไม่ใช่ความผิดของพวกเราแต่เป็นความผิดของฉันเองถ้าฉันไม่เลือกวิธีมักง่าย เราก็ไม่ต้องเจอเรื่องวุ่นๆดูสิฉันทำลายเทศกาลพังหมดเลยฉันแค่หวังว่า ใช่แล้ว
อะไร
ฉันคิดออกแล้วเพื่อนๆเข้ามาใกล้ๆ
ว้าวฉันชอบความเบียดเสียด
อยากได้เจลาตินสักตันจังเลยเนี่ยอ๋ออุ้ย
ฮิฮิฮิ
อยากให้พิซซ่าใหม่ของฉันดึงดูดลูกค้าจังเลย
จัดไป
โอ้โห มาเพียบเลย
เออ ติดร้านเลยครับ
สมน้ำหน้า
โอ้ยหิวจัง ฉันอยากให้มีแซนด์วิชตรงนี้จังเลยอ่ะ
จัดให้
อ๋อ
อาฮะนายอยู่นี่เอง
ว่าไง Food Trucker ไปได้สวยใช่ไหม
ไม่สวยไม่สวยเลยจริงๆ
แต่โชคดีนะที่นายยังติดพรซอนนี่อีกหนึ่งข้อ
โอ้โทษทีนะแต่คงไม่ได้หรอกขวดแตกข้าเป็นอิสระโทษทีจะหนู
ก็ถ้าจำไม่ผิดนะนายบอกเองกดง่ายๆขอพรได้สามข้ออะไรก็ได้ไม่มีข้อแม้
คือค่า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 
อ่ะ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 นั่นเป็นกฎนะพวก
ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกข้าจะให้พรอีกข้อแล้วก็เป็นอิสระแล้วโอเคบอกมาได้เลยเจ้าจะขออะไรก็ว่ามานะ
อืม เอ่อพรข้อที่สามอ่าฉันขอให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมตอนก่อนที่ขวดโหลจะโดนเปิดออกมา
ได้สิตามที่ขอเลย โอเคเรียบร้อยแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วข้าขอตัวก่อนข้าจะไปเบอร์มิวดาไปละ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทำไมข้าขยับไม่ได้
คงเป็นเพราะพรที่ซอนนี่ขอก็ขอให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนตอนก่อนที่จะเปิดฝาขวดโหลฮ่า
และนั่นรวมถึงตอนที่นายอยู่ในขวดด้วยไว้พบกันนะเป็นนายนี่แย่หน่อยนะ